ตรงนี้เป็นสวนสนุกนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ยามเย็นนะคะ ตอนนี้เพิ่งห้าทุ่มนะคะ ยามเย็นนะคะ เช้าวันนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวที่นาโปลีนะคะ นาโปลีเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ใหญ่ทางตอนใต้เอ่อ ตอนตอนใต้ตอนบนของอิตาลีนะคะ เมืองนี้มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น คนนะคะ แล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยนะคะ ที่จะมาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมความงามที่นาโปลีกัน ติดตามแม่หมูมาดูนะคะ เรามาจอดอยู่ที่ นาโปลีนะคะ เป็นตัวเมืองที่มีทะเล ติด ขนาบข้างนะคะ สวยงามนะคะ เห็นเรือไหมคะ เรือสำราญ แล้วก็ มีปราสาทตรงหน้านั่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงข้างหน้านั้นนะคะ สวยงามมากนะคะ สีสันสดใสค่ะ เดินไปกัน ที่เห็นเป็น ก้อนๆๆนะนะคะ คือทุ่น เราก็มองตั้งนาน ว่ามันเป็นอะไร อ๋อ ทุ่นสำหรับผูกเรือ อันนั้นเป็นปราสาทนะคะ ปราสาท
Das sind einfach Tonnen, die schwimmen. Da können nur Netze, da können nur Netze dranhängen.
ปราสาทสีฟ้า
Ja, was denn?
ร้อนมากอะ
Reusen.
อันนั้นเป็นภูเขาฟ้าไอ้ภูเขาไฟภูเขา
Reusen.
โอ้ยร้อนมาก ตรงนี้เป็นปราสาทนะคะเราจะเข้าไปดู เอ่อที่เขาปลูกกาซิเดนโลโกนาโปลีนะคะ เป็นโรงแรมที่พักเยอะแยะ ใหญ่โต บันไดทางเดินขึ้นปราสาทนะคะ โอ้ยเห็นบันไดแล้วก็เหนื่อยใจไปบ้างตรงบันไดทางขึ้นปราสาทนะคะมี เขาเปิดช่องให้สำหรับมองทะเลและด้านข้างบนนั่นก็คือภูเขานะคะ สวยมาก เดินขึ้นไปหน่อย บนเขาดีจังแล้วไม่ร้อนเลย หันหลังมาชมเมือง นิดหนึ่ง เดินขึ้นมาก็เจอรูปปั้นผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวดูตรงช่องนี้ค่ะ ช่องชมวิวทะเล
Gehst du da hin? Jo. Auf dich.
อืม โอ้ลมแรงมาก นะคะที่เขาทำบันไดไม่ชันนะคะเห็นขั้นบันไดนะคะ อย่างเงี้ยเดินโอเค ค่ะ บันไดใช้หินภูเขาไฟทำ อย่างเงี้ยดีค่ะเดินไม่ไม่ไม่เจ็บเข่าตอนขึ้นตอนลงนะคะ ปราสาทที่เดินขึ้นมานะคะส่วนมากจะขึ้นมีแต่ให้ขึ้นมาชมวิวได้นะคะ ข้างในปราสาทไม่มีอะไรให้ดูเลย มีแต่รูปปั้นบางรูปสองสาม ตัวนี้ก็ เป็นวิวทะเล มองจากด้านบนของปราสาท อืม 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 อืมภูเขาไฟ เอ้ยภูเขา นี่นก
Ja.
แกแกเลยโอโซเซมูเวต อ่ามูเวต นกนางนวลนะคะดูสิคะสองตัวไอเราก็นึกว่าไม่นกที่เขามาประดับไว้ที่กำแพงของจริงอ่ะมันอ้าปากด้วยแล้วขนมันปลิวลม <laughs> ดูดิน่ารักเชียว อีกตัวยืนเฉยอีกตัวนั่ง กึ่งนั่งกึ่งนอน อืม อันนั้นเป็นภูเขาไฟเวสุฟนะคะเขามีควันขึ้นอยู่ที่ ยอดของยอดภูเขานะคะแล้วที่หลังเดี๋ยวจะขยายหน่อยนึง หลังภูเขาไฟลูกเล็กๆนะด้านหลังไปตรงๆจริงนะคะ อ่ายืนแล้วนะนกน้อย นกก็ยืนละ อืม อืม นี่เราเฟอร์รี่ลำเบลอเธอเลยจอดอยู่ Protect เอ่ออีวาอาซิซิน
C'est, non, c'est des croisières, Morlong,
No อ๋ออ๋อเหรอ
Greece,
อืมอืม
Chypre, big, big travel.
อืม เช้าวันนี้นะคะ พวกเราจะย้าย camping car ลงไปทางใต้ของอิตาลีเลยนะคะ ที่ ก็มองจะเป็นนะคะเนี่ยเมจิโอ
Matteo.
มาจิโอ เดี๋ยวเราไปดูว่าตรงมาจิโอมีอะไรที่ น่าสนใจขับรถเที่ยว แล้วก็มีวิวสวยๆไหม เดี๋ยวเราจะเก็บมาฝากนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทาง วันนี้ฝนตกตั้งแต่ตอนตีสามนะคะ ตกหนักมากเลย ทุกวันนี้ร้อนมาตลอดนะคะ เพราะเมื่อคืนนี้ฝนตกตอนตีสาม พอดีวันนี้เราต้องย้ายแคมปิ้งละ ทุกแคมปิ้งเราจะพักอยู่ประมาณสองสามวันแล้วนะคะนั่นนะภูเขาไฟ เห็นไหมเอ่ย แต่ว่าหมอกมันลงเยอะจัดนะ มันก็เลยมองไม่ชัด สวยมากนะคะ บรรยากาศยามฝนตก บ้านเรือนตามไหล่เขาแล้วก็จะเห็นละไอหมอกนะคะบนยอดเขาสวยมากเลยค่ะอืมสวยจริงๆ วันนี้เรา ไม่ได้ขับรถเที่ยวนะคะ ไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยว แต่เราจะขับเอ่อ camping car ย้ายย้ายสถานที่นะคะ ไปทางใต้ ของ
We lose the way, we stay in Lao.
<laughs> ไปทางใต้ของเอ่ออิตาลีนะคะ สวยบ้านเรือนอยู่บนไหล่เขาสวยมากค่ะ อันนี้ที่เซอาโนนะคะ ถนนบนเขาเซอาโน สวยมากอ่ะ คืนได้ดูไอหมอกเขาขุ่นลอยอยู่ เหนือยอดเขาบ้านเรือน แล้วก็ชายหาดอยู่ด้านล่าง สวยเส้นทางบนเขาสวยค่ะ แต่อิตาลีนะถ้ามาเที่ยว อย่ามาช่วงฤดูฤดูเที่ยวท่องเที่ยวของชาวยุโรปนะคะ ช่วงเดือนกรกฎาสิงหา ทุกสิ่งทุกอย่าง ยุ่งยากมากไม่ว่าจะเอ่อ traffic รถเยอะมากพอๆกับกรุงเทพอะ มอเตอร์ไซค์ปาดซ้ายปาดขวารถยนต์ก็ติดเป็นแถวเลยนะคะ แล้วก็ผู้คนอีกเยอะแยะ ร้านอาหารที่พักหายากมากเต็มเต็มขนาด camping car เราไม่รู้มีรถ camping car นะ camping place ที่เราจะจอด parking ต่อคืนที่เราจะ ไปเที่ยวต่อนะคะ หาแทบไม่ได้เลยนะคะ เยอะมาก มาช่วงที่ไม่ใช่ช่วงรวมท่องเที่ยวของชาวยุโรปดีที่สุดค่ะ แล้วเราสามารถเลือกทานอาหารได้ตามใจชอบนี่เราต้องบางครั้งต้องเข้าคิวยืนคิวนะคะรอทานอาหารเหมือนไปขอเลย แต่อาหารก็อร่อยนะคะ เราใช้เส้นทางนาโปลีนะคะ ผ่านอุโมงค์ค่ะ ลอดอุโมงค์
Five, five kilometers, thirty-five meter.
โอ้โห อุโมงค์แซบมารีนะคะยาวห้ากิโลเมตรสามสิบห้าเมตร ว่ากันไป ขับเขาเจาะอุโมงค์ลอดภูเขาที่ยาวมากๆเลยนะ
Hey,
คะ
no, no rain in the tunnel.
<laughs> น้องมาโมเขาเขาอ้วนเล่นตลกบอกว่าไม่มีฝนในอุโมงค์ ถ้ามีเราเป็นเรื่องเลยนะคนนะ
ฝนตก หมด
<laughs>
Almost thirty kilometers to Bombay.
ค่ะตอนนี้เราขับอยู่เส้นทางบนเขานะคะเราจะไป Tropea นะคะ เพื่อจะไปจอด camping car ที่นั่นนะคะแล้วเราก็จะขับรถเที่ยวประมาณเอารถมอเตอร์ไซค์นะคะเที่ยวเอ่อสักสองสามวันแล้วก็ย้ายที่พักนะคะ เส้นทางนี้สวยงามนะคะและที่ Tropea นะคะเขามีชื่อเสียงของเอ่อทางด้านเอ่อไส้กรอกนะคะประเภทไส้กรอกลมควันหรือแฮมหรือไส้กรอกที่ทำจากหมูหรือหมูป่านะคะ อันนี้มีชื่อเสียงมากๆพอๆกับเอ่อทาง กอสกานะคะที่เราไปเที่ยวมาเมื่อเดือนพฤษภานะคะ เราเที่ยวทางใต้ตอนนี้เริ่มเริ่มมาใต้เกือบจะสุดของอิตาลีแล้วนะคะ ถนนบนเขานะคะ ที่ Tropea นะคะเราจะไปจอด camping bed ที่ camping bed นะคะ โอ้ยเหมียวนอนอย่างดีเลยค่ะเห็นไหมเหมียวเห็นเหมียวไหม
Attention, attention, attention. Need to see for me.
โอ้โหมันหลับอย่างดี ทางลงเขาโค้งหักศอกนะคะ โอ้โหน่า ดูทาง ทาง
Don't help me to move the trailer.
อืม
This one is very, very strong.
เป็นชายหาดนะคะเนี่ย มาพักเราย้ายที่พักนะคะ มาที่แคมปิ้งมารีนาเดมอิโซล่านะคะ เออมาทางตอนใต้ของเอ่ออิตาลี ใต้สุดๆเลยนะ แล้วข้างบนรู้สึกจะมีปราสาทหรือเป็น church ไม่แน่ใจนะคะ ยังไม่ได้ไปดู มันร้อนมาก เดี๋ยวรอให้แดดร่มลมตก ค่อยขึ้นไปดูข้างบนสวยอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูอีกทีตอนให้แดดร่มลงดูแดดซะก่อนเนี่ยกลัวใจเลย เดี๋ยวเดินเดินเดินดูตรงนี้ก็มีตึกรามบ้านช่องสวยๆอยู่เหมือนกันนะคะสูงใหญ่ เดี๋ยวลอง พาเข้าไปชมใน เอ่อที่พักของแคมปิ้งคาร์เรา เขามีเขาจัดสถานที่ไว้สำหรับ ให้แก่แต่รถแต่แต่ละคันจอดนะคะ ดีมากแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ๆร่มครึ้มเลยนะคะ นี่มีต้นดอกโฮโดเดโดยังเหลืออยู่นะคะเนี่ย เห็นไหมคะโฮโดเดโด หอมอ่อนๆ กลิ่นเขาหอมอ่อนๆมันน่าจะเหมือนกับดอกเอ่อโมก ไม่ใช่โมกโมเรียหรือดอกมณฑาประมาณนั้นนะคะมณฑาทิพย์มณฑา เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูชมนะคะ นั่นภายในนะคะ ที่แคมป์รถแคมปิ้งจอดนะคะ แต่ละคันที่นี่ถูกมากเลยนะ ถูกกว่าที่เราย้ายมาจาก แคมปิ้ง ครั้งสุดท้ายที่เราย้าย อันนั้นแพงนะคะ วันหนึ่งวันห้าสิบยูโร จริงๆคือสี่สิบห้ายูโรสำหรับ camping car แล้วของเรามี trailer นะคะ ก็เป็นห้าสิบยูโร ที่นี่มี trailer ไม่มี trailer เขาก็เอายี่สิบสามยูโรนะคะ รวมทั้งเอ่อ ค่าน้ำแล้วก็ไฟฟ้าด้วยนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมปราสาทตรงนี้ โอเคค่ะ เราเดินให้มาชมข้างในกันนะคะ ข้างในต้นไม้ร่มครึ้มเลยค่ะดีดีกว่าอันอันเก่าแคมปิ้งอันเก่าแคมปิ้งเก่าต้นไม้ไม่ค่อยมีร้อนด้วย ที่นี่ก็ร้อนนะคะ อิตาลีร้อนมาก มันเป็นหน้า ร้อนนะคะ ร้อนสุดๆด้านหลังเป็นทะเลนะคะเป็นมีชายหาดให้ลงไปว่ายน้ำได้ด้วย อันนี้ดีมาก ตอนเย็นถ้าอากาศดีเราก็จะลงไปว่ายน้ำเหมือนกัน ดูด้านในให้ดูด้านในว่าเขาจัดสถานที่ไว้ดีมากเลยนะคะแคมปิ้งคาร์แต่ละคันจะสามารถจอดเรียงราย ตามใจชอบเลยเลือกเอาใครจะอยู่ใกล้ริมทะเลก็ได้หรือจะย้ายขึ้นมาทางเหนือหน่อยก็ได้แล้วแต่นะคะแล้วแต่เลือกเลยรถแคมปิ้งคาร์ของเราจอดที่มองเห็นนู่นล่ะค่ะ จอดที่มองเห็นตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่ใช่ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวหลบไปทางขวาหน่อย โอเคสลองของแคมปิ้งของเขานะคะ ของแคมปิ้งเพจเราสามารถมาทานอาหารที่นี่ได้หรือเราจะสั่งทานเองที่รถก็ได้นะคะรถแคมปิ้งของเราแล้วแต่เลือกเลยเดี๋ยวว่าเย็นนี้เราจะมาทานมื้อเย็นกันที่นี่แหละค่ะที่ริมทะเลแต่คลื่นลมแรงเมื่อวานนี้ลมแรงมากๆนะคะมีฝนตก เกือบจะตลอดทั้งอิตาลีนะคะฝนตกทะเลสวยนะคะเนี่ย อย่างนี้ดีกว่า ค่ะ สวยนะคะชายหาดเขาก็โอเค มีภูเขาแล้วก็ ก็จะมีคนแฟนภาพกันนะคะ ก็สวยงาม น้ำเป็นสี ไกลๆนั่นเป็นน้ำเงินเข้มนะคะแล้วก็ไล่มาเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะมา ก็โอเคที่ชายหาด ชายหาดก็ไม่ ไม่ดำเท่าไหร่นะคะไม่ดำค่ะ ดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ ถ้าไม่มีของก็จะ ตอนนี้ นี่ก็คือภายในรีสอร์ทแต่ตอนนี้ก็คงจะคงลูกค้าแน่นะคะ สวยสถานที่สวย พาเดินไปดูแคมปิ้งของเราดีกว่า อันนี้น่ารักเลยนะ จัดน่ารัก ชอบตรงที่มีต้นไม้เยอะๆค่ะ มันไม่ร้อนมาก มันยังได้แบบเงาของร่มไม้แล้วก็ ออกซิเจนจากต้นไม้ที่เขาปล่อยออกมานะคะ มันก็แบบสดชื่นหน่อยไม่งั้นร้อนมากดูค่ะ พื้นที่เขาจะเป็นเอ่อภูเขานะคะ อิตาลีนี่เวลาขับมอเตอร์เวย์นี่ ผ่านอุโมงค์รอบภูเขาเยอะมากเลยสิบสิบลูกบางทีถึงสามสิบลูกก็ยังมีนะที่นับผ่านๆนะระยะทางห้าร้อยกว่ากิโลเมตรที่เรามา แต่เมื่อวานนี้เออเรามามอเตอร์เวย์เหมือนกันนะคะสี่ร้อยกิโลเมตร แล้วมอเตอร์เวย์ถูกมากค่ะ ตอนที่ขึ้นมานะคะสองยูโรกับยี่สิบเซนต์ แล้วก็จากนั้นก็ไม่ต้องเสียเลยนะคะ ขับตะบึงมาเรื่อยเลยนะคะสี่ร้อยกิโลเมตร ไม่เสียเลยเขาที่นี่เขาจะ service สำหรับคนของเขามากกว่า ส่วนมากเราจะไม่ค่อยเห็นรถเอ่อ รถบรรทุกของ แต่ละประเทศที่ขับผ่านมากไม่เหมือนกับทางฝรั่งเศสนั้นรถทุกสัญชาติผ่านขึ้นมอเตอร์เวย์มากเขาก็เลยต้องเก็บค่าทางด่วนแพง อย่างถ้าเป็นฝรั่งเศสเราขับ มอเตอร์เวย์บนมอเตอร์เวย์นะคะ ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยกิโลเมตรเนี่ยโดนค่าทางด่วนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบยูโรได้ แต่นี่ตอนนั้นที่ขับมาวันก่อนนู้นนะคะ เราจ่ายแค่สามสิบแปดยูโร แต่เมื่อวานนี้โชคดีมากเลยทางด่วนไม่ไม่มือเสียตังค์อยู่แค่สองยูโรยี่สิบหลังจากนั้นพอขับต่อต่อไปทางด่วนฟรี ยังงงตอนจะลงเอ้านึกว่าต้องเสียไม่เสียค่ะฟรี ว่าสุดยอด นี่ค่ะ เจอแล้วแคมปิ้งคาร์ลุงอ้วนกำลังดูมอเตอร์ไซค์ตรวจตรวจสภาพความพร้อมนะคะพรุ่งนี้ค่อยขับต่อพอเราขับมาหลายวันนี้วันนี้ค่ะที่เราได้เบรกนะคะ ก็พามาชมความ ร่มรื่นแล้วก็ ความสวยงามของสถานที่อันนี้สวยมาก สวยเลยดูค่ะ เห็นไหมคะ สถานที่ก็สวย เดี๋ยวจะพาไปดูลานซักล้าง แล้วเราเจอต้นลูกพลับด้วยแหมเป็นครั้งแรกที่เจอต้นลูกพลับที่ยุโรปนะคะ ตามแม่หมูไปดูนะคะอ่าดูลุงอ้วนอีกทำความตรวจสภาพแล้วก็ทำความเช็ดถู เอ่อรถมอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ กระทแวง จี เอส อันนี้เป็น จี เอส ตัวรุ่นแรกนะคะ ตัวแรกเลยที่บีเอ็มทำออกมานะคะ
No photo, no photo, no photo.
<laughs> ลุงอ้วนมันร้อนมากนะคะลุงขอขออภัยลุงอ้วนต้องถอดเสื้อไม่ไหว ร้อนจริงๆ โอเคค่ะเดี๋ยวแม่หมูจะพาไปดูต่อ อันนี้รถเราอันนู้นรถเพื่อนนะคะคันนั้นรถเพื่อน ให้ดูว่าตรงนี้คือต้นมะเดื่อ ต้นฟิก แต่แต่อันนี้ไม่มีลูกนะคะเขายังไม่เขา มองไม่เห็นลูกเขานะคะ แต่เมื่อเช้าก็เห็นนกเขามาจิกกินอยู่น่าจะอยู่ข้างบนแล้วมั้ง อันนี้คือต้นฟิก เดี๋ยวเราพาไปดูต้นลูกพลับกันดีกว่า กับลานซักล้างของเขานะคะค่ะ ตรงนี้ที่เราเห็นนะนะคะ นั่นคือห้องอาบน้ำนะคะเขาเปิดเป็นเวลานะคะแปดโมงถึงสิบโมงเช้านะคะ แล้วตอนช่วงบ่ายเขาจะเปิดสี่โมงเย็นบ่ายสี่โมงนะคะ จนถึงสี่ทุ่ม อันนี้คือต้นมะกอกนะคะ เห็นลูกมันไหมคะ ให้ดูลูกมะกอกชัดๆ ลูกเขาใหญ่เต็มที่ก็ประมาณนี้นะคะมะกอก ผลิตภัณฑ์ที่อิตาลีนี่มะกอกที่ขึ้นชื่อมากไม่ว่าจะเป็นมะละกอกมะกอกดองหรือผลิตภัณฑ์ทำจากมะกอกต่างๆค่ะน้ำมันมะกอกก็ด้วยนะนี่ขึ้นชื่อมากเลยของอิตาลีอันนั้นต้นนั้นก็ใช่นะคะ ต้นที่สูงใหญ่นั้นก็คือต้นมะกอกเขาจะมีเยอะมากมีต้นส้ม แคมปิ้งนี่ดีมากเลยค่ะ ชอบตรงที่เขามี ต้นไม้เยอะ มันไม่ค่อยร้อนมากนะคะ ให้ดูเขามีต้นส้มต้นอะไรต่ออะไรเห็นไหมเห็นส้มไหมคะ ให้ดูลูกส้มลูกเขาก็อยู่บนยอดนั่นแหละค่ะ และที่นี่เวลาเราทำทาน สั่งน้ำส้มคั้นสดๆนะ สดจริง ๆ แล้วเราได้แบบ สดชื่นแล้วไม่แพงด้วยนะคะ เพราะว่า ผลไม้ของเขาปลูกเองนี่จะให้ดูต้นพลับ เจอเยอะมากเลยรอบรอบแคมปิ้งเออรอบเออห้องอาบน้ำเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่เพิ่งเพิ่งเห็นนะคะเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เคยเห็นลูกพลับจริงๆโหเยอะมากเลยนะคะ ออกลูก เต็มต้นแต่แต่แต่ยังไม่แก่มีลูกนั้นน่าจะเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เป็นครั้งแรกค่ะ เออ นี่ค่ะ ต้นส้ม โอ้ สวยอยู่ พามาดูเห็นไหมคะส้ม ชอบตรงที่ก็มีแบบต้นไม้เยอะมากเลยที่นี่ดีมาก นี่ไปดูลูกพลับระยงระยางระโยระยะ ตรงนู้นก็มีนะคะ เห็นไหมนี่ใกล้ๆ อันนั้นตรงนั้นนะคะ เป็นร้านสำหรับ ที่ล้างจานทั้งทั้งนั้นเลยนะคะ เฉพาะแต่ล้างจานนะคะ ห้ามเอามาซักเสื้อผ้านะคะ ทางส่วนทางด้านนี้สามารถซักเสื้อผ้าได้ เขาจะเขียนกำกับไว้เลยนะคะสำหรับซักเสื้อผ้าเท่านั้น ตอนนี้เขาก็จะเขียนกำกับสำหรับล้างถ้วยจานเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูนะว่ามันดกมากเลย มันเยอะมากเลย ต้นนั้นก็ใช่นะคะ ต้นนั้นก็ใช่ เออลูกพลับ มีต้นกล้วยด้วยนะคะ ขอบอก ยามเย็นนะคะ ตอนนี้ทุ่มห้านาทีนะคะ ที่แคมปิ้งเพจนะคะมารีมารีน่า มารีน่าเดมอิโซล่าค่ะ พอดีมัวแต่คุยกันเพลิน นึกได้จะมาดูพระอาทิตย์ตกเย็นสักหน่อยพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะคะ ตอนนี้ทุ่มห้าเหลือแต่แสงสีส้มอมทองที่ปลายขอบฟ้า ติดกับทะเลนะคะ ด้านนี้ไม่มีนะคะ ด้านนี้ มืดแล้ว อันนี้ที่รีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทานอาหาร ไม่ได้นะคะคุยเพลินไปหน่อย จะตกน้ำสวยนะคะของเรา
Ma io sono convinta che domani con il mare un po' più caldo. Ieri il mare ieri mattina era una
ยามเย็นนะคะ
Eh,
ก่อนจะไปทานอาหารที่รีสอร์ทพอดีเพื่อนอีกคนนึงเขาเอาแคมปิ้งคาร์มาจอดใกล้ๆ ก็เลย นั่งดื่มเครื่องดื่มเรียกน้ำย่อยก่อนที่จะไปทานอาหารเย็น ที่แคมปิ้งของเรา
Ja, ich habe Foto mit Drohnen gemacht. Ich habe gesehen, Nachmittag. Ich wollte dann einsehen lassen, aber ich bin wieder Atelier so.